จากนั้นครับเราเอายาให้น้องเลย จะเกิดแอนิเมชันแบบนี้ครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ สถานะจะหายไป เห็นไหมฮะ สวัสดีครับ และนี่คือเกม Palworld นะครับ สำหรับใครนะครับที่เล่นเกมนี้มาได้ถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะต้องเจอกับปัญหาที่ สัตว์ของเรานะครับ มีสถานะที่แปลกๆไป หรือว่าเกิดอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีแก้ป่วยเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ยากเลยนะครับ เมื่อเราเลเวล สิบสอง นะครับผม นี่ ก็ให้ทุกคนนะครับเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็กดเรียนรู้ครับตรงนี้นะครับ มันจะคือมันก็คือโต๊ะยานะครับ ซึ่งตรงนี้ทำไม่ยากเลยนะครับเลเวล สิบสอง ก็ทำได้แล้ว ใช้ตะปูแค่ ห้า ดอกนะครับ แล้วก็มี ไม้มีอะไรนิดหน่อยนะครับผม ซึ่งพอเรา ได้มาแล้วเนี่ยนะครับ ก็เราก็เลยรู้นะครับสมมุติผมจะรักษาตัวกระเบนแล้วกันนะฮะ ตัวนี้นะครับเขาเกิดอาการป่วยครับ นี่ ก็เดี๋ยวใครที่ไม่เก่งภาษาไทยนะครับ ผมจะให้ดูเลยนะครับ ต้องใช้ตัวนี้นะครับ อ่า นะฮะ ก็ เราก็กดคราฟมาครับ อ่า คราฟครับ แล้วเราก็นี่เลยฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอ ขอเวลาคราฟแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่มีใครมาช่วยเร็วเลยเว้ย นะครับ ซึ่งตารางนะครับการใช้ยาเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้กันใช้ดูนะครับ แล้วก็รักษาน้องๆนะครับ ได้ง่ายๆเลยนะครับผม ซึ่งอาการป่วยหลักๆ ก็มีไม่กี่อย่างหรอกครับนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่สร้างบ้านสร้างอะไรไว้ก็สร้างน้ำพุร้อนไว้ด้วยให้น้องด้วยนะครับ แล้วก็อาหารนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ทำงานให้เราอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม หลายๆคนอาจจะคราฟมาแล้วไม่รู้วิธีใช้ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนครับ อ่า และอีกอย่างนึงนะครับ นี่ disable ตรงนี้ครับ อ่า ผมก็กดคราฟเลยครับ เดี๋ยวผมให้ ไอ้นี่มันคราฟได้ปะ โอ้ไม่มีตัวมาช่วยคราฟเลยว่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ โอเค หลังจากที่เราได้ยามาแล้วใช่ไหมฮะ อ่า ยาตัวนี้ครับ นี่ครับ สามารถรักษาได้นะครับ ก็ อาการป่วยนะครับ ก็ต้องใช้ยาที่ต่างกันไปนะครับ ถึงวิธีรักษามาเลยฮะ เดี๋ยวผมจะสอน นี่นะครับ อ่า เราเดินไปที่น้องนะครับ แล้วก็ถ้า นี่เอาแล้วทำไมน้องไม่ขึ้นอ่ะ เอ่อ เอาทำไมไม่ขึ้นอ่ะ เอาเดี๋ยวผมขออนุญาต แก้ น้องกำลังทำงานอยู่เหรอ หรืออะไร อ่า นี่ครับ เราเดินไปฮะ แล้วกดเลขสี่ปุ๊บ แล้วกดมาตรงนี้ฮะ หลังจากนั้นครับ เราเอายาให้น้องเลย จะเกิดแอนิเมชันแบบนี้ครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ สถานะจะหายไป เห็นไหมฮะ แค่นี้เองนะครับ สถานะของน้องเขาหายไปแล้วนะครับ แค่นี้ครับ ก็เกิดก็รักษาได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ และใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ครั้งหน้าผมจะมีทิปอะไรอีกนะครับ ก็ติดตามกันไว้นะครับผม แล้วก็ นี่นะฮะ ผมก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เปลี่ยนที่สร้างบ้านไปนะ ตอนนี้กะว่าจะย้ายอีกรอบแล้วครับ โอเค ไปครับ ขอบคุณครับ